ครับสวัสดีครับอยู่กับหกล้อตีนดงสายลั่นครับ ยังไปดู แคทดักดินใส่สิบล้อครับสองร้อยสี่ แรงมา ข้างล่างก็หลงครับไอ้หลงร้อยเก้าสิบเอ็ดแรง คนขับแมคโครอย่างนี้ทั้งสิบล้อต้องทั้งแมคโครครับขับสิบล้อคันนี้ด้วย เดี๋ยวต้องฟังเสียงตอนขึ้นบ่อนะอย่างลั่นเลย ในร้อยเก้าห้าขับยังไม่มาร้อยเก้า สิบห้าแรงฮีโน่ครับ ฮีโน่สองแล้วก็ไอ้หลงหนึ่ง โหลดครับรถ โหลด ค่อนข้างจะโหลด เอ้ย มาแล้วครับ แล้วก็สิบห้าแรงอย่างลั่นนะ มุมไหนสวย มันไม่ค่อยสวยครับ ไม่ได้ดังใจอีกแล้ว บอกเขาแก่ซื้อใหม่สิ ตาน้องแก้วก็ไม่งับ รถตะปองอ่ะ มาวันสองตักครับ หรือจะใส่กี่ตัก เท่าแก่ไปรดน้ำครับบนถนนฝุ่นค่อนข้างจะ เยอะ ดินเป็นก้อนเลยครับอย่างนี้นายใส่งานเหมาแล้วดินเป็นก้อน งานเที่ยวนะเนี่ย ไปกลับก็สิบกิโลสิบสองกิโล แล้วจะดึงได้ถึงสิบนาทีไหมนะ อยากแก้มันถึงสิบนาทีครับ เดี๋ยวลองดูจะดึงได้ไหม ไม่น่าได้น่าจะหกเจ็ดนาทีน่าจะต้องปิดคลิป ว่ารถมีแค่สามคัน อ้าวลืมนับตักเลยสามแล้วมั้ง เอาสี่ อ่าอยู่หน้ารถดีกว่า มาครับ หก เต็มอุ้มครับ เจ็ด แปด น่าจะสิบขึ้นนะ เก้า สิบน่าจะสิบเอ็ด สิบสองตักประมาณนั้นแหละ ดินเขาให้จะเป็นก้อนเนี่ยมันก็เลยใส่ ไม่ต้องเยอะมากครับ เอ็ด สิบเอ็ดตักครึ่งครับ นะครับนี่ครับ ขึ้นเสียงอย่างลั่นเลยครับมา ร้อยเก้าสิบห้าก่อนเลย ฮีโน่ครับ เสียงทะลุนรกอะมาเหอะ มาประท้วงครับประท้วง นี่ครับ กล้องไม่โฟกัส ไม่หลงครับ อะไรอย่าประท้วงอะไร อันนู้นร้อยเท่าไหร่นะ อันนู้นร้อยเท่าไหร่ อันนู้นอ่ะ สองร้อยเท่าไหร่ ร้อยสี่แรงวะ อันนี้ร้อยเก้าสิบเอ็ดครับ ไมโครก็ขี่หลังเสือครับแต่วันหนึ่งได้ไม่ไม่ถึง คันละประมาณ ร้านเมื่อวานได้กี่เที่ยว เมื่อวานได้กี่เที่ยว เจ็ดเที่ยว เจ็ด กับสิบเอ็ด เจ็ดกับเตินไง สองพัน วันหนึ่งก็ได้แค่คันละเจ็ดเที่ยววิ่งไกล เอ้ย จากบ่อเองไปก็หลายกิโลครับไปกลับสิบสองกิโล โอ้โห วิ่งเบาน้อยว่ะ คันละเจ็ดเที่ยวเจ็ดเที่ยว เจ็ดสามก็ยี่สิบเอ็ดนะวันนี้เราจะได้ประมาณยี่สิบเอ็ดเที่ยว งานก็หนึ่งร้อยเที่ยวครับ นะ ร้อนนี่ ยอมร้อนเพื่อให้ได้รับชมกันครับ ให้ทุกคนได้รับชม วิ่งมาก็สามวันครับ ก็คูณเอาเนาะ คันละเจ็ดเจ็ดเจ็ด วันแรกก็วิ่งสองครับเมื่อวานก็วิ่งสองคันวันนี้วิ่งสาม อะไร ฮะ ไม่อยู่แล้วกินข้าวแล้วทำไม เออซื้อมาเถอะ เออแล้วเจอก็ให้ไม่เจอไม่ต้องให้ อ้าวก็กินเองดิ งั้นซื้อกาแฟฝากครับฮะ อะไร เออเพราะเดี๋ยวไม่เจอไง เต็มแล้ว ตักหนึ่ง เจเขาเลิกแล้ว เจเขาเลิกแล้วเขาวิ่งไปบ้านเขาบ้าง ไป เอ็มแล้วไปเต็มแล้ว อะไร ไป โอ้โหไอ้หลงครับร้อยเก้าสิบเอ็ด เอาไม่ดับเครื่องอ่ะ เอ๊ะเขาลดแรงของเขาน่ะ เสียงครับมาต่อกันไง สองร้อยสี่ อ้าวอ๋อฝาแก้วไม่งับครับ เฮ้ยดินมันคาอยู่ อ้าว ลุง ลุง บอกแล้วให้ดูให้ดูเหนื่อยอีกโอ้ยตาย เกือบปักครับเดียว แล้วดินใส่มั้ง อ๋อ ไหลหมดแล้วไหลหมดแล้ว เขาล่าอะไรของเขาเห็นเขาขึ้นมาล่าข้างบนด้วย <laughs> น้ำอ่ะ <laughs> ป้องไข่ไอ้ร่วงเนี่ย เท่าแก่ครับ โอ้สามนาทีแล้ว แล้วตัดคลิปไปดูตอนขึ้นเลยก็กันนะครับ